ในเมืองฝนไม่ตกครับพี่บาอยู่นี่ เพชรพลอย นอนบ่พ่อ
ครับ
ผู้หนึ่งเด็
ผู้หนึ่งอยู่ของงาน
นอนหน้าปากคอวออยู่ ผมนั่นสิได้ไปประชุมสารคาม ฮัลโหล
เสียงพ่อ ดูสิดูสิ
ฮัลโหล
ใครมาใครมา
เอ้า
นั่นคุยกับแม่อยู่
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เดี๋ยวไป ฝนตกเราฝนตกมาจากจ้าเลย
ตกแล้วอ่ะ
เออฝนตกแล้ว
ฝนตก อร่อยไหมจ๊ะ
เอาสวัสดีค่ะคุณพ่อยังสวัสดีค่ะคุณพ่อก่อนอ่ะวางมือก่อน
วางก่อน
วางมือก่อน
วางก่อน
วางก่อนอ่ะวางมือแล้วสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะพูดด้วย
ก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า
เห็นไหม สวัสดีค่ะ ปอกหน่อไม้มาแกงก่อน พ่อหันนั่งปอกที่หุ่นฝนตกจากจากนะ
ครับผม มืดมืดเลยครับทุกคน ครับ ครับผม เปิดไฟให้พ่อหน่อยสิ หนู
แกงอะไรจ๊ะ เต้ แย่นั่นเด้อพี่เมย์ ไหนเด้อถามว่าแซ่บบ่ ถ้า ถ้าย่านเขาไม่เฮ็ดอีกที เขาสิเฮ็ดอีกทีเขาเขาทุ่มแซ่บประมาณ
พ่อกลับสารคามก่อนนะไปด้วยไหม ไปด้วยไหมไปบ้านย่าไหม อืมไหนไหนหันมายิ้มให้กล้องหน่อย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเพชร
น้ำเพชร
คิดถึงน้องเพชรไหม
คือเสือใช่ไหม
คะ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน คิดถึงพ่อไหม
ได้เขียน
คิดถึงแม่ไหม
ได้เขียน
รักแม่ไหม
รักแม่
รักเท่าไหน
รักข้าว
ฮะเอาดีๆรักเท่าไหน
รักข้าวพอ
รักเท่าฟ้ารักพ่อไหม รักพ่อไหม
รัก เป้าฟ้า
รักพ่อเท่าฟ้าเลย เดี๋ยว
เอ้าฝนตกพ่อรถเร็วอ่ะ
พ่อไม่ได้ล็อกรถ รักพ่อไหม
น้ำฝนตกอ่ะ
ยิ้ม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  เห็นฟันยิ้มเห็นฟันก่อน ยิ้มแบบพ่อเนี่ย หนูอยากไปโรงเรียนหรือยัง
ไปแล้ว
อยากไปแล้วอยากไปหาเพื่อนเยอะๆชอบไหม
ค่ะ
มีเพื่อนเยอะๆหนูอยากมีเพื่อนเยอะๆใช่ไหม
เรื่อง
ไปเรียนเดี๋ยวพ่อพ่อพาไปหาโรงเรียนนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อหารองเท้าก่อน พ่อเอารองเท้าไป รองเท้าไปใส่ทำงานก่อนนะ รองเท้าพ่อไปไหนอ่ะ นี่ไงเอาคู่นี้ไปใส่ทำงานนะ มา
อะไรอ่ะ อะไร เอาของพ่อ ขอโทษ
ไม่ต้องออกไปนะลูกไม่ไม่ออกไปครับ มามา มานี่ พ่อกลับสารคามก่อนนะ เดี๋ยวพ่อกลับมาหานะ พ่อกลับมาหานะ
พ่อมันจัง ไม่ไม่จังค่ะ
พี่เอาเห็นงานหอจากมง บอก โอเค <laughs> เดี๋ยวมืออื่นผมมัน
หยอน
เดี๋ยวมืออื่นผมมาสิให้ไปเฮ็ดทั้งห้องห้องให้
นะ หนูอยากกินนมเปรี้ยวอ่ะ
อยากกินนมเปรี้ยวเหรอ
เรื่องรักก็มีครับแต่แต่ลอยอยู่ว่าหวั่นใจเนาะ
ว้าวว้าวว้าว
เออลอยกระบาลเนี่ยก็คือ
ไม่มีนี่ไงเอานี้ไหม
หนูไม่เอา
เยลลี่เอาไหม
บอกอยากให้พ่อกินนะ
นมนี่หนูไม่เอาอันนี้
นมเปรี้ยวไม่มีลูก
เนี่ยนมเปรี้ยว
ถั่ว มี
โอ้นมเปรี้ยวอ๋อโอ้ยนี่ไง
นี่นี่
หัวใจ อยู่นี่เย่เย่
หมดเยอะ หมดแล้ว
ให้ยายแกะให้
อะไรคะ
เพิ่นอยากกินนมเปรี้ยว ผมไปประชุมก่อนเดี๋ยวจังสิกลับมา
อ๋อ
อยากกลับมา
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อกลับมานะ
อืมเลย
มาที่พอมาเมื่อเช้า เอาคุณค่ะ
อ่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยเก่งมากเลยไม่ได้บอกเล
บอกแล้วตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้บอกแล้ว
ย
เย็นเลย
เย็น <laughs> พ่อชิมหน่อย
กินแล้ว ยายจะฝานน้ำไม้ไปแกง
อืม พ่อเย็นไหม
อร่อย
ใช่เหรอ
อร่อยครับ ว้าว ว้าว หนูอยู่กับยายนะ อยู่กับยายนะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อกลับมาเย็นนี้แหละประชุมเสร็จพ่อกลับมานะ โอเค bye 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 คุณย่าคุณยายในจอก่อน bye bye ไป ครับ